รัก อยากมีคนเข้าบ้าง อยากมีเข้าบ้าง อยากมีเข้าบ้างก็ต้อง <laughs> ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องทำงานต้อง ทำงานเยอะๆนะคะ <laughs> นอนดีๆครับ นอนดีๆอยู่ค่ะ ดีครับ ดีค่ะ ขอบคุณที่ส่งไอศกรีมให้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามหนูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามน้องตุ้ยนะคะ สวยแบบนี้มีแฟนยัง แลแล้ว ใช่ไหม ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้นะคะ คุณนุคนโสดสนิท เป็นไงบ้างปวดแผลไหมปวดนิดหน่อยค่ะ ไม่ปวดมาก ขอบคุณที่ส่ง ดอกไม้ให้นะคะ ครับ ขอบคุณค่ะพี่นุคนโสดสนิท ขอบคุณที่ส่งโคนไอศกรีมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ Love นายมานี่หมี นั่งหมี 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 นั่งหมีนั่งถุงเท้า นั่งหมีนั่งถุงเท้า นั่งหมีสีขาว ใช่ไหม อยู่จะอะไรเพิ่งเข้ามาดู เพิ่งเข้ามาใหม่เพื่อนใหม่ สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดพะเยานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ตอนนี้ ไม่สบายค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ